คุณผู้ชมคะกรดไหลย้อนค่ะจะเป็นปัญหากวนใจของใครหลายๆคนนะคะวันนี้ในสุขหยุดโลกค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนวัตกรรมสมุนไพรนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดร.กำพลศรีวัฒนากุลผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชวิทยาคลินิกก็อีกท่านหนึ่งค่ะคือคุณเอ็กซ์นะคะผู้พัฒนาสินค้า Hashi GRD สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกรดไหลย้อนนะคะตอนนี้คนไทยนั้นเป็นมากขนาดไหนคะ
ครับในเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
GRD หรือ GERD
ค่ะ
เป็นปัญหาสุขภาพที่พบมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยพูดถึง
อืม
แต่นับวันมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ในทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็พยายามจะแก้ไขหลายวิธี
ค่ะ
เช่นพัฒนายาลดกรดมาใช้ยาขับลมนะครับแล้วก็สืบเนื่องมาจากในรายการศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่า
ค่ะ ค่ะ
มันสัมพันธ์กับการติดเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ที่เรียกว่า Helicobacter pylori
ค่ะ
บางครั้งการรักษาก็เลยเอาเรื่องยาปฏิชีวนะมาใช้ร่วมด้วย
อืม
คราวนี้กรดไหลย้อนมันไม่ได้มีผลเฉพาะทางเดินอาหารเฉพาะกระเพาะลำไส้
ค่ะ
บางครั้งเนี่ย ถ้ามันย้อนไกลไปเนี่ยมันทำให้ผลต่อกล่องเสียง
ค่ะ
ทำให้เกิดกล่องเสียงอักเสบได้ และถ้าเป็นนานๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เกิดแผล
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มของเราเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการนำเอานวัตกรรม มาศึกษาว่า ถ้าเราจะหา สารธรรมชาติจะเรียกว่าสมุนไพรก็ได้
ค่ะ
เราควรจะตั้งต้นจากอะไรก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้กลุ่มนักวิจัยซึ่งนำโดยดร.สวงสมานมูของบริษัท ABS
ค่ะ
International เนี่ยนะครับเราก็มีความเห็นว่าเราน่าจะเริ่มจากโสม
อืม
ซึ่งโสมที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนอกจากเกาหลีแล้วก็จะมีจากไซบีเรีย
ค่ะ
โสมเนี่ยในสารสกัดสำคัญเนี่ยนะครับจะมีหลายชนิด
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรียก adaptogen
อืม
แปลว่ามันไปปรับสมดุล
ค่ะ
เช่นถ้าเครียดก็ลดความเครียดลง ถ้ากด น้อยเกินไป ก็เพิ่มถ้ากดมากเกินไปก็ลดลง หรือลำไส้มันเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีก็ปรับตัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่ตั้งของโสม คราวนี้สารสำคัญที่เราพบว่าจะมีสภาพสูงนะครับก็พบได้ปริมาณในโสมไซบีเรีย เราเรียกว่าไทเทอร์ปีนอยด์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็มีการศึกษาวิจัยว่าได้ประโยชน์อย่างมาก
ค่ะ
เวลาเราจะเลือกสมุนไพรหรือสารอาหารเนี่ย เราก็ความจริงว่าถ้าเราเอาสารเดี่ยวๆมาใช้ มันไม่ work เพราะฉะนั้นเราก็เอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า cell synapse
ค่ะ
Cell synapse คืออะไรก็คือว่า แทนที่เราจะเอามาเป็นอย่างเดียว เราก็เอาสารสำคัญหลายชนิดมาเชื่อมโยงกัน เพื่อให้มันไปออกฤทธิ์ทำงานตามที่เราต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับ
ค่ะ
อาจจะถือได้ว่าครั้งนี้เป็นนวัตกรรมระดับโลกทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่า ถ้า พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย มีความ ภูมิใจในนักวิจัยไทยและส่งเสริมกันเนี่ยในอนาคตใกล้นะครับเราจะสามารถนำเอาผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ ไปแพร่กระจายจัดจำหน่ายได้ทั่วโลก
อืม
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยอย่างมากด้วยครับ
อืมค่ะเพราะว่าเห็นว่านวัตกรรมนี้อะค่ะได้รับรางวัลมาด้วย
ครับก็อย่างที่ดรได้บอกนะครับจุดเด่นของนวัตกรรมนี้คือเป็นสิ่งที่ทางผมภูมิใจมากก็คือได้ไปชิงรางวัลนะครับชนะเลิศมาจากประเทศแคนาดานะครับแล้วก็รวมถึงประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ผมเองก็ได้ต่อยอดนะครับรางวัลนวัตกรรมของทางบริษัท AVS เนี่ยมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ GRD นะครับ นะต้องบอกเลยว่านี่เป็นผลพวงของ ภูมิปัญญาของนักวิชาของคนไทยนะครับแล้วก็ สมุนไพรไทยที่ดีนะครับมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ HASHI GRD
กรดไหลย้อนนี่ใครเป็นนี่ทรมานมากเลยนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้ดรค่ะช่วยฝากค่ะถึงคนทางบ้านนะคะให้ห่างไกลจากกรดไหลย้อนค่ะ
ครับ ในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่พูดถึงเนี่ย ตามกฎหมายอย.เนี่ยจะเป็น อาหารเสริม เพราะนั้นเราไม่ได้อ้างว่าเราไปใช้รักษากรดไหลย้อนนะครับ คราวนี้ผมยืนยันข้อหนึ่งก่อนว่าการบริโภคอาหารเสริมก็ตามเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัย เพราะนั้นเราได้มีฐานข้อมูลวิจัยที่ยืนยันถึงความปลอดภัยทั้งในสัตว์ทดลองกับการใช้ประโยชน์ในการวิจัยต่างๆมานานว่ามีความปลอดภัยระดับสูงมากนะครับ อีกประเด็นที่สำคัญ ไม่ว่าท่านจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับท่านต้องแก้จากตัวเองด้วย เช่น ถ้าท่านรู้อยู่แล้วว่ากินของเผ็ดจัดแล้วทำให้อาการนี้มากขึ้นก็หลีกเลี่ยงสิครับ แล้วก็ควรจะต้องออกกำลังกายตามสมควรไม่ใช่ว่ากินอาหารเสร็จแล้วก็ล้มตัวลงนอนเลย
ช่วงหน้าในสุขประดิษฐ์นะคะคุณเป้ธนมนรออยู่แล้วค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปตรวจตาแห้งเบื้องต้นด้วยแอปพลิเคชันซึ่งน่าสนใจมากๆจะเป็นอย่างไรนะคะรอติดตามในช่วงหน้าค่ะ